ยามจะมองจ้องเธอกันไปพูดออกจากใจว่าเธอใช่เลยเธอนั้นนามาตั้งแต่เกิดโอ้เธอวันเธอคือเธอผู้เดียวอยากสัมผัสกับเธอคงเพียงอยากมันเสียหัวใจเหมือนกัน
หวัดดี YouTube และผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Obito TV นะฮะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Jujutsu Legacy นะ ซึ่งในวันนี้ก็จะมาสอนหาโทจิ V สอง แล้วก็ตามด้วยพลังเสริมนะครับหรือว่าโหมดเสริมสุคุนะนะครับแล้วก็ตามด้วยคาชิโมะนะ แล้วก็ตามด้วยพลังต่างๆ อย่างเช่น Black Flash ประกายทมิฬแล้วก็อาณาเขตแบบย่อแล้วก็ไสยเวทย้อนกลับนะ แต่วันนี้จะมาสอนหาให้ดูว่าหายังไงแล้วก็มี Code ใหม่มาแจกด้วยนะ ใครที่แบบว่าอยากได้ Code ใหม่ก็สามารถใส่ได้ตรงนี้ เลเวลนี่อาจจะต้องสักประมาณ ห้า หรือไม่ก็เกิน ห้า ไปนะครับ ก็อาจจะใส่ได้นะครับนี่ฮะใส่ตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปให้นะฮะ แต่ก่อนอื่นเลยฮะ ใครที่สนใจและรับฟังเกมต่างขอแนะนำร้านนี้เลย EDITMEISSHOP ร้านรับฟาร์ม Roblox map ต่างๆ แต่ยังมีกด game pass และผลพิศาจด้วย แล้วก็รับเติม Robux มีรหัสฟูและคิงพีชขายบริการเยอะแยะเต็มไปหมดใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะ เอาละครับก็อย่างแรกที่จะมาสอนหาก็คือโทจิ V สอง นะ มีแต่คนบอกว่าเก่งที่สุดในเกมนะ ผมก็ไม่รู้ว่าเก่งที่สุดในเกมหรือเปล่า เดี๋ยวคุณผู้ชมมาดูกันนะฮะ อ่ะ อย่างแรกเลยก็คือให้เรามาที่ตรงนี้ฮะ อันนี้คือจุดเกิดจุดแรกใช่ไหมจุดเกิดจุดแรกเนี่ยจะมีบ้านอยู่ข้างหลังนะครับ แล้วก็เราก็เข้าไปในบ้านได้เลยครับผม อ่าพอเข้ามาแล้วเนี่ย เราก็ทำการมาหา เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ จะเป็น spin อาที่สุ่มไสยเวทนะครับ อ่า แล้วก็ทำการกดสุ่มไปฮะ ให้ได้โทจิโอกาส drop สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นของที่หาง่ายมาก อ่า มันจะเป็นตัวสีขาวนะครับ แล้วก็ spin เนี่ยสามารถใส่ Code หรือว่าซื้อตรงนี้ก็ได้นะ พอเราซื้อมาแล้วเนี่ยเราก็ทำการสุ่มให้ได้โทจินะครับ นี่ฮะ พอได้โทจิแล้วนะครับ ให้คุณผู้ชมเนี่ย อ่ะ ได้มาแล้วใช่ไหมฆ่าตัวตายเลยนะครับผม แล้วก็เช็คดูว่าพลังมันห่มไหม นี่ นี่ถ้าพลังเป็นแบบนี้ก็แสดงว่าใช่นะ พอได้มาแล้วนะครับ ให้เรามาที่ในนี้เหมือนเดิมครับ แล้วก็มาที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้ มันจะเป็น เอ็น พี ซี โกโจกรอบสีดำที่ชื่อว่าแคนสปินนะ แล้วเราก็กดเข้าไปฮะ นี่ฮะ พอเรากดเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นที่สุ่ม spin แคนนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราสุ่มมาแล้วเนี่ย อ่า มันจะมีหลายอันมากเลยให้คุณผู้ชมครับ หาคำว่า อ่า เซนินที่ถูกปฏิเสธนะครับ อ่า ก็คืออันที่มันเป็น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อันสีดำนี่นะครับผม ไอช่องสุดท้ายเนี้ยนะครับผมเนี่ย หรือว่าชื่อตามเนี้ย ให้เราหาสิ่งนี้มาครับ พอเราหาได้แล้ว เพียงแค่นี้คุณผู้ชมก็ได้มาแล้วครับ โทจิ V สอง โดยที่เราไม่ต้องไปติดตั้งหรือว่าอะไรเลย มันจะเข้าตัวอัตโนมัติ อ่ะ พอได้แล้วก็ฆ่าตัวตายแล้วครับผม นี่ฮะ อ่า ตอนแรกมันจะมีสี่ท่า พอได้มาแล้วมันจะมีท่าตัว L นะครับผม อ่ะ โอเค มาดู skill กันดีกว่าว่า skill จะเป็นยังไงนะคุณผู้ชม มีแต่คนเขาบอกว่าโกงที่สุดนะฮะ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ skill ให้ดูจาก อ่าแมลงแล้วกันนะ อ่ะ อันนี้คือโทจิแบบยังไม่เปิดโหมด ท่าแรกเป็นการยิงปืนนะครับเนี่ยฮะ ส่วนท่าที่สองนะ ท่าที่สองก็จะเป็นการ อ่า ฟันนะครับหรือว่าทำอะไรวะเนี่ย เป็นการแทงเหรอส่วนท่าที่สามนะเป็นการ dash นี่ใช้ดาบ dash ไปแบบนี้นะครับส่วนท่าที่สี่ฮะก็คือท่านี้ เป็นท่าใช้ดาบใหญ่นะครับอ่าก็ประมาณนี้เลยสำหรับโทจินะครับผมแล้วก็สมมุติว่าเรา awake มาแล้วใช่ไหมหรือว่าทำโทจิ V สอง ใช่ไหมมันจะมีท่าตัว L นะครับอ่ะกดตัว L เป็นการเปิดโหมด นี่ฮะมันจะเป็นโหมดตาดำครับผม อ่า <laughs> อ่านี่ฮะเจ๊โหมดตาดำนับตาโบเลยนะครับโอเคก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังจะเปลี่ยนไปไหม skill แรกครับ เป็นการ warp ครับผม skill จะเปลี่ยนไปนะเป็นการ warp แบบโอ้โห โคตรเร็วอ่ะนะครับผมเนี่ยฮะแล้วก็วิ่งเร็วขึ้นนะครับอ่าจากเดิมนะวิ่งช้าครับแต่ว่าวิ่งเร็วขึ้นแถมยังมีท่า warp ท่าแรกด้วยดูดิ warp ได้ตามใจชอบเลยครับคือมัน warp โคตรเร็วแต่แต่มัน warp แบบไปถึงตรงนู้นไม่ได้นะมันจะ warp แค่นี้นะครับแต่มันโคตรจะเร็วเลยครับผมนี่ฮะ อ่า โอ้โหโคตรเร็วฮะส่วน skill สอง skill สองเป็นการยิงปืนปะอ่านี่ฮะ โอเครู้สึกว่าจะเป็นการต่อยหรือเปล่าหรือว่ายิงปืนนะฮะผมไม่ได้ใส่หูฟังนะครับส่วน skill สาม เป็นการโจมตีระยะประชิดนะครับนี่ฮะโอ้โห cooldown โคตรไว เป็นการใช้เฟดนะครับ เฟดหนามเด็ดเหรอใช่ไหม โอเคส่วน skill สี่ครับเป็นการโจมตีแบบเคาน์เตอร์อันนี้นี่นี่นี่ โคตรแรงนี่มันต้องใช้ใกล้ๆคู่ต่อสู้นะ แล้วมันก็จะโจมตีแบบนี้นะครับผมอ่าแล้ว cooldown ไวมากครับถ้าโจมตีท่าสุดท้ายนะครับโอเคความขี้โกงเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปปราบตัวอะไรสักอย่างให้ดูนะเออโทจิก็ต้องปรับโทจินะครับเดี๋ยวพาไปปราบโทจิให้ดูครับว่าพลังสุดท้ายเนี่ยหรือว่าท่าสุดท้ายมันจะโกงขนาดไหนนะฮะเออนี่ฮะคือมันเร็วมากเลย cooldown อ่ะโคตรเร็วนี่ท่าสุดท้าย เสียบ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 โอ้โหโหดดุดันนะฮะดุดันเร้าใจก็นี่ก็คือพลังโทจิ V สอง นะฮะอ่าใครที่อยากทำก็รีบทำนะบอกเลยทำได้เรื่อยๆไม่มีเวลาจำกัดของข้อดีนะฮะดีมากๆนะครับผม โอ้เหมือนมีนาโตะเลยเว้ยเออนะครับผมตอนใช้ท่าสี่นะ warp ได้ด้วยสุดยอด เอาละครับก็ต่อไปก็จะเป็นพลังของเรียวเมนซุกุนะราชาคำสาปนะฮะซึ่งมันเป็นพลังเสริมที่สามารถใช้คู่กับพลังไสยเวทที่เราสุ่มมาได้นะฮะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำยังไงนะคุณผู้ชมครับโอเคก็ขั้นตอนแรกเลยก็คือให้เรามาที่จุดเกิดนะที่ที่เกิดก่อนแรกแล้วก็บ้านหลังนี้นะครับ อ่าเข้าไปในบ้านครับแล้วเราก็คุยกับโทโดตรงนี้นี่โทโดครับ warp ไปในเมือง city นะครับผม กดเข้าไปมันจะพา warp มาในเมืองครับพอเรา warp มาแล้วเนี่ยจะเจอกับโทโดตัวนี้แล้วก็นานามิให้เราหันไปตรงนี้ เนี่ยหันตรงไปตรงนี้ครับแล้วก็วิ่งตรงไปเลยครับผม พอวิ่งตรงไปจะเจอกับทางออกตรงนู้นนะครับผมไปนะฮะ นี่เราจะเจอกับทางออกซึ่งถ้าเกิดว่าเรามาถึงแล้วเราก็ตรงไปเลยครับผม เนี่ยออกตรงไปเลยครับ จนถึงกำแพงตรงนู้นน่ะพอไปถึงไปเรื่อยๆเนี่ยจะเจอกับสุกุนะครับผม ไปเลยฮะ โอเคไปแล้วครับผมไปแล้วครับเนี่ยพอเรามาถึงแล้วเนี่ยสุกุนะจะอยู่ตรงนี้เลยนะฮะวิธีการได้หมัดสุกุนะหรือว่าพลังของสุกุนะเนี่ยคือให้เราตีบอสสุกุนะครับผม นี่ตีบอสสุกุนะไปเลยนะฮะ อ่า พอตีไปแล้วมันจะมีโอกาสได้นิ้วสุกุนะครับผม อ่าซึ่งหน้าตาเป็นไงก็ผมไม่มีให้ดูก็ขออภัยด้วยนะเวลาเราได้เนี่ยมันจะเข้าตัวทันทีฮะพอเราได้แล้วเนี่ยเราสามารถกดกินได้เลยนะเนี่ยเดี๋ยวผมขอสู้สุคุนะให้ดูรอบนึงอันนี้คือเกลือครับอ่าสมมติว่าเราได้เนี่ยมันจะเข้ามาให้เรากินเลยครับแล้วก็กดกินนิ้วแล้วเราก็เช็คที่เมนูนะครับแล้วก็ตรง status ครับผม นี่มันจะมีคำว่าซูกุนะ finger อยู่ข้างบนนี้ครับอ่าถ้าเรากินไปหนึ่งนิ้วใช่ไหมมันจะขึ้นหนึ่งอันใช่ไหมให้เรากินมาสองนิ้วครับ ให้เรากินสองนิ้วแค่นี้เราก็ได้โหมดซูกุนะมาแล้วแต่ว่าการที่จะเปลี่ยนโหมดเนี่ย อ่ะวิธีการเปลี่ยนโหมดนะครับก็คือนี่ฮะตอนแรกเรายังไม่ได้โหมดใช่ไหมเรากินไปแล้วสองนิ้วใช่ไหมเรายังไม่ได้โหมดนะครับ ให้เราหันไปตรงนี้ทางออกอ่าออกไปทางเดิมครับ ไปแล้วครับออกไปทางเดิมครับผม อ่าโอเคไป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  โอเคพอเราออกมาทางเดิมแล้วเนี่ยนะเนี่ยทางออกตรงนี้ใช่ไหมให้เรา stop ตรงนี้ก่อน แล้วหันซ้ายไปฮะมันจะเจอกับโทโดตรงนี้ นี่ แล้วให้เลือกโทโดตัวนี้นะครับตัวที่สองครับผมตัวตัวฝั่งซ้ายครับเนี่ยกด warp เข้าไปเนี่ย นี่เข้ามาจะเจอกับเคนจัคุตัวนี้ให้เรากดกินให้เรากดเคนจัคุตัวนี้ฮะกด E เข้าไปฮะมันจะฆ่าตัวตายแล้วก็จากนั้นเราก็จะได้ซูกุนะมาใช้เลยครับแค่นี้แหละครับผมวิธีการได้ซูกุนะอ่ะสมมุติว่าเรากินไปแล้วเรากดตัว G เนี่ยครับมันจะเป็นแปลงการแปลงร่างครับผมนี่ฮะ skill ก็จะมาเพิ่มนะครับมันจะมี skill Y นะครับ skill Y ทำอะไรได้มาดูกัน นี่ เป็นการยิงลมไปข้างหน้านะเนี่ยเห็นไหม นี่แล้วก็ท่าที่สองตัว U โอ้โหนะฮะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับส่วนท่าที่สามตัว J เป็นการยิงธนูครับ ธนูไฟยิงออกไปเลยนะครับผมส่วนท่าที่สี่ครับตัว K เป็นการกางอาณาเขต อ่า โอเคนี่ฮะโอ้โหอลังการสุดๆแล้วก็สำหรับใครที่กินไปแล้วสองนิ้วใช่ไหมถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากให้นิ้วซูกุนะพลังซูกุนะโหดขึ้นเราต้องกินให้ได้ยี่สิบนิ้วนะครับผมนี่ฮะเหมือนเหมือนผมเลยนะครับมันสามารถกินสูงสุดได้ยี่สิบนิ้ว พอครบยี่สิบนิ้วแล้วพลังของเราจะโหดทันทีไม่รู้ว่าตอนแรกอะถ้าไม่กินนิ้วเนี่ยกางอาณาเขตได้หรือเปล่านะครับเออสมมตินะถ้ากินครบไปแล้วเนี่ยอาจจะมีอาณาเขตแบบนี้ก็ได้นะผมก็ไม่ได้ดูด้วยตอนแรกว่าตอนแรกมีอาณาเขตหรือเปล่านะฮะเออเอาง่ายๆเลยสองนิ้วก็มาคุยกับเกโทตรงนี้ได้แต่ถ้าเกิดว่าอยากให้โหดขึ้นก็กินยี่สิบนิ้วนะครับผมอ่าโอเคประมาณนี้เลยครับผม เอาละครับก็ต่อไปก็จะเป็นโหมดคาชิโมะนะฮะโอเคก็ขั้นตอนแรกให้เรามาที่จุดเกิดแล้วก็บ้านหลังนี้แล้วก็เข้าไปในบ้านหลังนี้ได้เลยครับผม แล้วก็คุยกับโทโดฮะไปในเมือง city ไปเลยครับ อ่าพอเรา warp มาเมือง city แล้วมันจะมีโทโดกับนานามิให้เราหันไปตรงนี้ หันตรงไปตรงนี้นะแล้วก็วิ่งตรงไปแล้วครับผม แล้วก็จะเจอกับทางออกตรงนู้นให้เราไปเลยครับตรงไปแล้วครับตรงไปตรงไปที่ทางออก ไปนะครับหลังจากที่เรามาแล้วนะครับนะ นี่แล้วก็วิ่งมาไปเรื่อยๆครับ แล้วเราก็หยุดตรงตรงนี้ฮะหยุดตรงนี้นะเนี่ยมันจะมีคาชิโมะอยู่ตรงนี้ ให้เราตีบอสคาชิโมะครับมันจะ drop หัวครับโอกาส drop น่าจะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะอ่า drop หัวไม่ก็สิบไม่ไม่สิบก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคุณผู้ชมอ่ะแล้วก็ตีไปเรื่อยๆพอเราได้หัวคาชิโมะมาเราก็กินได้เลยเอาแค่หัวเดียวก็พอแล้วนะครับไม่ต้องหลายหัวพอกินไปแล้วเนี่ยนะหนึ่งหัวใช่ไหมแล้วพอเรากินไปแล้วนะครับเราก็ออกไปทางเดิมเลยครับผม ไปที่ทางออกตรงนี้นะครับ แล้วก็หยุดอยู่ตรงนี้นะ เลี้ยวซ้ายไปครับเนี่ยจะเจอกับโทโดนะฮะให้คุยกับโทโดตัวที่สองตัวนี้ตัวฝั่งซ้ายมือนะครับกดเย็ดเข้าไปแล้วก็คุยกับเกโทตรงนี้ฮะแค่นี้เราก็เปลี่ยนไปโหมดคาชิโมะได้ครับผมอ่าง่ายๆเลยครับผมนี่ฮะสมมติใครใช้ซูกุนะใครใช้คาชิโมะเนี่ยอยากจะเปลี่ยนเป็นซูกุนะก็มาเปลี่ยนตรงนี้ได้สมมุติว่าเบื่อซูกุนะก็มาเปลี่ยนเป็นคาชิโมะได้นะอ่าเปลี่ยนที่เดียวกันเลยครับนี่ฮะตอนนี้ก็เป็นคาชิโมะเรียบร้อยแล้วครับผมอ่ะมาดู skill กันดีกว่ากดตัว G เป็นการเปิดโหมดเป็นสีม่วงครับ อ่ายังไม่วิ่งเร็วเท่าไหร่นะตอนนี้นะ skill นะกดตัว Y นะครับอ่าเดี๋ยวดูกันนะผมก็ยังแบบว่ายังไม่ได้ใช้ skill เลยตัว Y โอ้เป็นการโจมตีเป็นการข่วนนะครับเนี่ย เป็นการข่วนระยะประชิดนะครับ นี่ skill แรกครับผม skill สองตัว U ฮะ skill สอง เป็นการช็อตนะครับเนี่ยฮะคู่ต่อสู้โดนช็อตจริงด้วยฮะเนี่ยมันจะเป็นการช็อตแบบนี้ เชดน่ากลัวจัดส่วน skill สามตัว J ตัว J ทำอะไรไม่รู้ว่าต้องใช้ระยะใกล้แน่เลยนะผมส่วน skill K ตัว skill K ครับเป็น skill สุดท้ายนี่ โอ้โหเป็นการเปิดโหมดนะฮะไม่รู้ว่าจะวิ่งเร็วขึ้นหรือเปล่าเหมือนจะวิ่งเร็วขึ้นจริงๆนะเหมือนมันจะเดินมากกว่านะคุณผู้ชมดูดิ เยส เร็วมากครับใช้คู่กับโทจิแล้วเป็นไงวะเนี่ยเฮ้ย เอาโทจิเอาหมดหมดแล้วเหรอเดี๋ยวเปิดโทจิก่อน โอ้ใช้คู่กับโทจิคือว่องไวจัดเลยอะ เออกลายเป็นประกายแฝประกายแสงสีม่วงไปแล้วตอนนี้ฮะเอ้ยรู้สึกว่าจะมีหน้ากากด้วยนะครับ เออเดี๋ยวดูตัว J ใหม่กันดีกว่านะพลังตัว J ตัว J คือการช็อตเหรออ่ะเดี๋ยวดู skill ก่อนว่า skill เปลี่ยนไปไหมนะครับผม skill แรกไม่ได้เปลี่ยน skill สองไม่ได้เปลี่ยน skill สามก็เป็นการช็อตนะเออประมาณนี้เลยสำหรับ skill นะคุณผู้ชมเออใช้ได้ใช้ได้สำหรับคาชิโมะครับ เอาละครับก็ต่อไปก็จะมาสอนหาประกายทมิฬนะเป็นหมัดของอิตาโดรินะครับเนี่ยอ่าซึ่งถ้าเกิดว่าเราเปิดไปแล้วเนี่ยมันจะบวก damage นะครับอ่าก็วิธีการซื้อก็ให้เรามาที่บ้านหลังนี้นะครับผมจุดเกิดนะฮะ พอเข้ามาแล้วเลี้ยวซ้ายไปเนี่ยจะเจอกับอิตาโดริตรงนี้กดคุยเข้าไปฮะแล้วก็เตรียมตังเลนหนึ่งหมื่นบาทแล้วก็ตามด้วยเลเวลสิบห้านะครับนี่เราก็มาซื้อได้เลยครับผมพอซื้อแล้วเนี่ยกดตัว B นะครับอ่ากดตัว B เป็นการเปิดโหมดครับผม นี่เป็นการเปิดโหมดแบบนี้นะครับผมก็จะเป็นหมัดประกายทมิฬนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเรามีแบบยังไงล่ะพลังไสยเวทต่างๆใช่ไหมอย่างแบบพลังของโกโจประกายทมิฬก็จะเป็นสีม่วงอ่าอย่างของฮาคาริเนี่ยประกายทมิฬก็จะเป็นสีเขียวนะครับอะไรประมาณนี้นะอ่าเท่เลยนะครับผมอ่ะโอเคก็นี่คือหมัดประกายทมิฬกดเปิดกดปิดกดตัว B นะครับผม เอาละครับก็ต่อไปก็จะเป็นไสยเวทย้อนกลับนะ สมมติว่าเราอยู่จุดเกิดใช่ไหมอ่า เราอยู่จุดเกิดปุ๊บเราก็หันไปทางขวามือนะครับ แล้วเราก็วิ่งตรงไปตรงนี้ฮะมันจะมี เอ็น พี ซี ตัวนี้นะเมมุงิแล้วก็วิ่งตรงไปหน่อยครับ มันจะเจอกับยูตะนี่เลยครับผม อ่าไสยเวทย้อนกลับแล้วก็วิธีการซื้อเนี่ย เราต้องมีเลเวลห้าสิบแล้วก็ตามด้วยเวล เวลประมาณห้าสิบใช่ไหมแล้วก็มีเงินประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม พอเรามีแล้วเราก็กดซื้อได้เลยนะฮะ แล้ววิธีการใช้กดตัว R เนี่ย กดตัว R ใช่ไหมปึ๊บ นี่แป๊บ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 มันต้องเปลี่ยนโหมดด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเราใช้โทจิเนี่ยรู้สึกจะเปิดไม่ได้นะ มันต้องเปลี่ยนเป็นพวกเมมุงี้หรือว่าไสยเวทธรรมดานะครับผมที่ไม่มี วี สอง อ่ะนะครับผม อ่ะมันถึงจะสามารถเปิดได้นี่ฮะ ไสยเวทย้อนกลับ อ่า นี่ถ้าเกิดว่าเราใช้ไสยเวทธรรมดาไม่มี awake นะ มันก็จะสามารถเปิดได้นะครับผม นี่มันจะสามารถย้อนกลับเลือดเราได้หรือว่าเวลาเลือดเราลดใช่ไหมเราก็จะย้อนมันจะเติมเลือดให้เรา เหมือนเป็นการฮิวเลือดเลยครับผมนี่ฮะ อ่า นี่ก็คือไสยเวทย้อนกลับ ต่อไปฮะก็คือ Black Flash นะครับผม Black Flash สมมติว่าเราอยู่จุดเกิด เราหันซ้ายมือ มันจะเจอกับบ้านสองหลังตรงนั้นนะครับ นี่ฮะ ไปเลยครับผม ไปที่บ้านสองหลังตรงนั้นนะครับ แล้วก็มาที่บ้านหลังนี้ นี่ บ้านหลังนี้จะมีขายนะครับ ตรงนี้เลยครับผม ตรงนี้เลยนะครับ กดคุยเข้าไปฮะ Black Flash ราคาจะอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะครับผม พอซื้อไปแล้วเนี่ย สามารถกดตัว T ได้นะครับ นี่ เป็นการต่อยแบบนี้นะ Black Flash นะ เป็นการต่อยแบบไม่ค่อยจะมีอะไรนะ เออ ต้องอัพค่าหมัดด้วยนะครับ เออ ใครที่แบบว่าอยากใช้ Black Flash ต้องอัพค่าหมัดครับผม ก็ประมาณนี้เลยสำหรับ Black Flash ต่อไปนะ ต่อไปก็จะเป็นแบบอาณาเขตแบบย่อนะครับ เดี๋ยวผมบอกจุดก่อน อ่ะ สมมติว่าตรงนี้คือจุดเกิดที่เราเกิดมา เกิดมาใช่ไหมนะครับ แล้วเราก็หันไปทางซ้ายนะครับ เจอกับบ้านสองหลังตรงนั้นนะครับผม แล้วก็ตรงไปเลยครับ ตรงไปที่บ้านสองสองหลังตรงนี้นะ แล้วก็มาที่บ้านหลังนี้นะ แล้วก็มาที่ข้างบ้านนะครับ ไปที่ข้างบ้านตรงนี้ นี่ แล้วก็มาที่ก้อนหินตรงนี้เนี่ยมันจะมีมิวมิวะนะครับผมนี่ฮะตรงนี้เลยครับผม แล้วก็เราก็เตรียมเลเวลสองร้อยแล้วก็ตามด้วยตังค์หนึ่งแสนบาทนะครับนี่ฮะ พอเรามีสองอย่างนี้แล้วเราก็กดซื้อได้เลยอาณาเขตแบบย่อสามารถกดตัว H ได้นะครับ อ่า รู้สึกว่าจะป้องกันโดเมนหรือว่าป้องกันอาณาเขตอะไรก็ไม่รู้นะ เหมือนจะสามารถป้องกันอาณาเขตแบบสุกุนะโกโจอะไรประมาณนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม แต่เหมือนจะป้องกันได้แล้วก็โจมโจมตีคู่ต่อสู้ได้นะ เวลาเปิดในอาณาเขตเขานะครับ เออ ก็ประมาณนี้เลยสำหรับอาอาณาเขตแบบย่อ ไม่รู้ว่าผมพูดถูกหรือเปล่า ถ้าถูกก็โอเค ถ้าไม่ถูกก็ขอโทษนะครับผม กดตัว H เนี้ยแค่นี้เลยครับผม จ้าบไหมล่ะโคตรจ้าบนะฮะ เอาละครับ คลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจ สาธุใครกดไลค์เนี่ยขอให้ได้โอกาส ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใครที่กดไลค์นะ ใครไม่กดก็ขอให้แบบว่าดวงเกลือนะฮะ เอาละครับ คลิปนี้ฝากกดไลค์ด้วยนะ ก่อนไปนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอตัวลากันไปก่อนครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายจ้า